สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ 23 นะฮะเดือนมีนานะครับวันนี้วันโกนนะฮะพรุ่งนี้วันพระเนาะ ฉะนั้นวันนี้ก็ระวังอารมณ์กายใจดีๆอารมณ์มันจะขึ้นขึ้นลงลงสวิงแรงมากอารมณ์จะโมโหได้ง่ายหงุดหงิดง่ายบางคนก็อารมณ์จิตมันดิ่งนะฮะหรืออารมณ์อยู่ๆมันก็ดิ่งวิวลงไปนะฮะก้นเหวซะงั้นหรือเหมือนกับอารมณ์แบบตกน้ำนะครับฉะนั้น ช่วงนี้ปั๊มตัวเองขึ้นมานะฮะหรือไม่ก็หาอะไรยุ่งๆทำก็ได้นะครับหรือบางทีก็อาจจะ หาวิธีนะครับที่ทำให้ คุยกับคนที่มีพลังงานบวกนะครับ ผมจะแนะนำเสมอนะฮะแนะนำเสมอถ้าใครที่อารมณ์ไม่ดีหรือว่าแบบจิตท้อแท้นะฮะบางทีเราหาวิธีแบบชาร์จไวๆนะฮะชาร์จแบตตัวเองไวๆนะฮะด้วยการคุยกับคนที่คุณรู้สึกดีด้วยนะฮะหรือว่าคนที่มีพลังงานบวกนะครับบางทีคนที่มีพลังงานบวกมันจะไปล้างคนที่มีพลังงานลบนะครับ หรือคนที่จิตดิ่งนะฮะเขาจะมาช่วยสมดุลทำให้เราสบายใจขึ้นนะฮะเพราะว่าพลังงานบวกเขามันทำให้เวลาคุยแล้วเรามีความสุขนะฮะมันก็เป็นการสุขที่ไวทำให้พออารมณ์ไม่ดีมันก็จะฟื้นไวนะครับโอเคนะฮะวันนี้มีฤกษ์งามยามดีนะฮะคือหลายฤกษ์นะครับ ก็เรื่องของการทำสวยทำหล่อ วันนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากจะ แต่งตัวมาหรือเสื้อผ้าใหม่ๆนะฮะเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องแต่งกายของสวยงามได้หมดนะครับแล้วก็ ตัดผมนะครับเปลี่ยนทรงผมนะฮะเปลี่ยนสีผมอะไรก็ตามสะดวกนะครับ แล้วก็แต่เปลี่ยนสีผมนี่ต้อง safe หน่อยนะอย่าทำบ่อยนะฮะมันมีผลถึงร่างกายนะฮะบางคนต้องเติมบ่อยๆมันก็ตามสะดวกนะแต่ว่ามันก็ ศึกษาเรื่องของพวกสารเคมีบ้างนะฮะโอเคนะครับแล้วก็ประการต่อมานะมันมีดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของ ช่วงนี้ฮะ ความรักนะฮะช่วงนี้ถ้าจะคุยกับแฟนก็ดีนะฮะหรือว่าจะ นัดหมายคนที่คุณคุยด้วยก็ได้ครับบางทีเป็นการนัดครั้งแรกนะฮะก็ได้นะครับอะไรที่เกี่ยวข้องความรักนะฮะแล้วต่อมาเรื่องบ้านเรื่องรถนะครับ ถ้าจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับบ้านแล้วก็รถนะฮะก็สามารถตัดสินใจวันนี้ได้นะครับวันนี้วันดีถ้าสมมติต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญเลยนะ วันนี้อยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยน ตกแต่งต่อเติมนะครับ ซื้อของสำคัญเข้าบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าทีวีตู้เย็นอะไรก็ตามนะครับเอาตามสะดวกนะฮะแล้วก็จะซื้อแอร์ซื้อ ตู้เย็นมือถือก็ได้หมดนะครับซื้อกระติกน้ำแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ นอกจากบ้านรถนะครับยังเป็นเรื่องของงานนะฮะถ้าคุณจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการงานก็ใช้วันนี้ได้นะฮะยื่นเอกสารกันนะถ้าคุณจำเป็นต้องยื่นเอกสารต่างๆนานานะครับก็ประมาณนี้นะฮะโอเคเนาะ แล้วก็นะครับวันนี้เรื่องของเลขและสีมงคลบ้านก่อนนะครับ เริ่มที่เลขแรกคือเลข0นะฮะต่อมาคือเลข3นะฮะ0 3 7แล้วก็9นะฮะส่วนเลขที่มักไม่ค่อยได้ใช้กันนะฮะหรือว่าเลี่ยงๆนะครับคือเลข4นะฮะสีที่ถูกโฉลกครับมีในสีแรกคือสีเหลืองนะฮะสีต่อมาคือสีดำนะครับสีต่อมาคือสีน้ำเงินนะฮะสีสุดท้ายคือสีชมพูนะครับส่วนสีที่เลี่ยงๆวันนี้คือสีเขียวนะครับ ส่วนเรื่องของ เรียกว่าแต่ ช่วงนี้ซ้ายขวานะฮะเดี๋ยวผมลืมนะฮะ ช่วงนี้บางทีพูดอยู่แล้วก็จะตัดไปเรื่องอื่นเลยนะฮะวันนี้ถ้าเลือกซ้ายขวาวันนี้เลือกซ้ายสวันนะครับ ฝั่งซ้ายด้านซ้าย ซีกซ้ายนะฮะล็อกซ้ายนะฮะก็ได้นะครับ บางคนเคยใช้จริงๆนะฮะเพื่อนเพื่อน FC เขียนมาบอกว่า เวลาไปเลือกตลาดนัดนะฮะเลือกล็อกที่จะขายของนะครับ ก็เลือกตามซ้ายขวานี่เลยนะฮะเพราะว่ามันก็ไม่รู้จะเลือกไงถูกไหมฮะ ก็เอาตามนี้เลยนะครับเนี่ยฮะก็ใช้ได้ครับแล้วก็ บอกทำกำไรนะฮะในตั้งแต่เลือกมาก็ทำกำไรดีขึ้นนะครับมันอาจจะเป็นบางวันที่เงียบๆบ้างนะฮะแต่ถ้าดูโดยรวมทั้งสัปดาห์ทั้งเดือน มันมีความแตกต่างนะก็โอเคครับลองเอาไปใช้ได้แล้วก็ประยุกต์ใช้ได้นะครับว่าจะใช้อะไรกับตัวเราได้นะฮะโอเคนะครับ แล้วก็นี่ฮะมีคลิปเรื่องของทำไมดาวใหญ่ๆย้ายเนี่ยชีวิตคนเนี่ยมักจะเปลี่ยนแปลง ครั้งสำคัญเสมอเลยนะฮะนี่ครับลองเข้าไปฟังได้นะครับเพราะผมจะเปรียบเทียบได้แบบให้เห็นชัดเจนว่าการที่ดาวใหญ่ย้ายเนี่ยคือเหมือนกับว่าเราอยู่บริษัท แล้วประธานบริษัท เขา ท่านลาออกไปนะครับอยู่ท่าน เกษียณตัวเองนะฮะแล้วก็มีประธานบริษัทคนใหม่เข้ามาแทน เพราะฉะนั้นหรือ CEO คนใหม่เข้ามาแทน ฉะนั้น CEO คนใหม่เข้ามาเชื่อไหมว่า มันได้มีความเปลี่ยนแปลงจะมากจะน้อยถูกไหมครับไปเจอ CEO ไฟแรงนะฮะโอ้โหทั้งเปลี่ยนทั้งรื้อนะฮะต้องให้ขยันทำงานให้เยอะที่สุดทุกคนต้องทำงานเวลามีห้ามอู้นะฮะ ก็กลายเป็นว่าถ้าดาวใหญ่ย้าย บางราศีเหนื่อยขึ้นฮะเพราะว่า CEO มาใหม่ ท่านหรือว่าเขา สั่งงานแหลกนะครับก็แล้วแต่เพราะนั้นเนี่ยฮะเดี๋ยวดาวพฤหัสคือดาวใหญ่ จะย้ายวันที่30 เมษายนนี้ มันก็จะเกิดแรงกระเพื่อมแรงมากนะครับรอบนี้แรงมาก เพราะว่ามันจะไปกระตุ้นตำแหน่งดวงเมืองเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง มันจะมีช่องทางการเงินได้ดีขึ้น แล้วก็อาชีพใหม่ๆจะเกิดขึ้น รวมถึงมันจะมีวิธีหาเงินหรือหารายได้ในรูปแบบต่างๆเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่ หาจังหวะเจอนะฮะหาช่องทางเจอหาเส้นทางที่สามารถทำแล้วต่อยอดระยะยาวได้ก็รวยนะครับก็มีตังค์นะฮะก็มีความสำเร็จนะครับนี่ฮะก็ลองเข้าไปฟังดูว่าเพราะอะไรนะครับผมก็จะบอกเหตุผลหลายอย่างเหมือนกันนะโอเคนะครับ ผมเขียนหัวเรื่องว่าทำไมดาวใหญ่ย้ายนะฮะชีวิตมักเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็เข้าไป search ดูนะฮะว่า เข้าไปพิมพ์นะฮะที่แว่นขยายข้างบนก็ได้นะฮะว่าทำไมดาวใหญ่ย้ายชีวิตถึงเปลี่ยนแปลงนะครับโอเคนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็นะฮะ วันนี้เป็นวันลูกสุนัข โลกนะครับ อ่านเจอนะฮะวันลูกสุนัขโลกนะครับ มันคืออะไรไม่รู้กันนะเพราะว่าแต่ละวันมีวันแปลกๆนะวันแมวดำวันแมวส้ม วัน นู่นนี่วันลูกสุนัขโลกนะครับเพื่อนๆเคยเลี้ยง สัตว์อะไรมาบ้างไหมฮะแล้วก็แต่ว่าเลี้ยงอะไรสักทีนะฮะบางทีเวลาสูญเสียเขาเนี่ยมันทำให้เราเศร้าใจเนาะ บางทีแบบเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวนะฮะเพื่อนๆนะถ้าใครที่เคยนะฮะ เลี้ยงอะไรมาแล้วอยู่กันมานานนะฮะบางทีไม่นานแต่มีความผูกพัน เวลาเขาเสียไปเนี่ย มันประหนึ่งเหมือนกับ คนที่รู้จักเลยนะสังเกตไหมบางทีเราสัตว์หนึ่งชีวิตเนี่ยบางทีเรารู้สึกได้ว่าเขามีคุณค่าไม่แพ้ชีวิตของมนุษย์เลยเนาะ เวลาเขาหายไปหรือว่าเวลาเขาจากไปนะฮะเราจะรู้สึกกังวลแล้วก็มีความ เศร้าใจนะฮะเนี่ยครับมันก็คล้ายๆกันนะฮะบอกว่าทุกชีวิตมีค่าหมดนะครับแล้วก็นะครับในช่วงนี้ นี่วันก่อนนะฮะผมไป เดินทางนะฮะไปต่างจังหวัดมา ก็ มีแต่ช่วงนี้ผมจะใช้ไมโครโฟนผมบอกนะฮะว่าคลิปนี้นะฮะหัวนี้ต้นคลิปนะฮะ แล้วก็มีคลิปทั้ง12ราศีนะฮะมันจะมีอยู่9ราศีนะฮะ ที่ ใช้ไมค์ลอยนะครับ เพราะว่า ลองขยับเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวก็ รู้สึกว่าเสียงมันไม่อาจจะแปลงๆนะฮะอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะก็บอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวฟังคลิปนี้จบแล้วก็พอฟัง12ราศีนะครับมันก็จะมีตั้งแต่ราศีเมษพฤษภเมถุนนะฮะกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูเนี่ย6 9ราศีนะที่ใช้ไมค์คนละตัวกันนะครับโอเคนะช่วงนี้ผมกำลัง ศึกษาเรื่องไมค์เยอะมากนะฮะเพื่อจะได้ให้เสียงมันโอเคเวลาฟังเสียงที่มันโอเคออกนอกสถานที่มันก็จะได้น่าฟังหน่อยนะฮะก็พยายามตอนนี้ช่วงนี้กำลังเสาะหา ไมค์ที่มันคู่ตัวจะหามาอีกแล้วนะฮะเพราะว่า จะ ออกเดินทางนอกสถานที่จะอัดคลิปข้างนอกบ่อยหน่อยนะครับโอเคนะฮะก็เล่าให้ฟังช่วงนี้แล้วก็นะครับในช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวก็จะทำคลิปเรื่องของดาวพฤหัสย้ายนะครับ ในรอบ1ปีเขาจะย้าย30 เมษายนถึงวันที่13 พฤษภาคม 2568 นะครับฉะนั้นวงรอบ1ปีขวบปีนะฮะปีเศษเนาะเพราะว่า30 เมษายนถึง13 พฤษภาคม 68 ก็แปลว่าประมาณ1ปีกับอีก2สัปดาห์นะครับที่ดาวพฤหัสจะย้ายเนี่ย มันจะเกิดแรงกระเพื่อม บางคนก็จะมีวิธีนะครับที่จะทำให้ ตัวเองดีขึ้นนะฮะหรือช่องทางการเงินหลายคนก็จะดีขึ้น หรือบางทีมันจะมีช่องทางเรื่องของการงานเปลี่ยนงานโหปีนี้เปลี่ยนงานเยอะนะครับเปลี่ยนงานบ่อยมากเลยดาวของการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานเยอะมากหรือแม้แต่ไม่ได้เปลี่ยนงานหรอกแต่ว่ามีงานพิเศษนะฮะผมเชื่อว่าใครที่กำลัง มีความคิดอยากจะหารายได้ทางอื่นนะฮะ จะสำเร็จนะครับหลายคนจะสำเร็จเพราะว่าช่องทางเรื่องของอาชีพใหม่ๆมันเปิดแล้ว เราก็จะคว้าเส้นทางนั้นได้แต่มันก็ใช่ไม่ใช่ว่าต้องทำทุกคนแล้วต้องสำเร็จทุกคนนะครับบางคนก็ทำแล้วก็ ล้มลุกคลุกคลานก็มีนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้เริ่ม หาวิธีหาตังค์ในรูปแบบใหม่ๆนะครับอาจจะล้มลุกคลุกคลานช่วงแรกแล้วก็เติบโตแล้วก็เรียนรู้แล้วก็โตในเวลาต่อมาก็ได้ครับอย่าท้อนะฮะฉะนั้นมันต้องมีนับหนึ่งนะ ไม่นับหนึ่งสักทีเนี่ยไม่รู้จะถึงเป้าหมายเมื่อไหร่ถูกไหมฮะโอเคครับขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ได้เข้ามาเจอกันนะฮะแล้วก็ดีใจ ที่ได้เจอแล้วก็ที่ได้ทำคลิปให้ทุกๆวันนะครับ ดูดวง12ราศีครับชาวราศีมังกรกุมและราศีมีนครับวันนี้คนราศีมังกรครับเป็นวันที่ดีนะครับในเรื่องสำคัญใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลนะฮะไม่สบายใจหรือว่ามีความวิตกกังวลสิ่งใดก็ตามนะครับมันจะมีตัวช่วย มีทางแก้ทางออกการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะ จริงๆจังหวะดาวนะครับถ้ามองใน รูปแบบของการแก้ปัญหาช่วงนี้แก้ปัญหาดี การเจรจาสำเร็จ การเดินทางทำหรือว่าด้วยเหตุผลคนใดก็ตามนะครับบางคนเดินทางด้วยผลประโยชน์นะฮะหรือว่ามีเรื่องสำคัญที่ต้องทำนะฮะหรือบางทีไปเที่ยวก็โอเคสำเร็จมีความสุขดีนะครับในสิ่งที่ทำแปลว่าโดยรวมวันนี้ เป็นวันที่ดีมากกว่าไม่ดีครับแล้วก็แต่ว่ามีความขลุกขลักอยู่เล็กน้อย ก็คือเรื่องเวลานะฮะช่วงนี้มันจะมีเรื่องเร่งรีบเรื่องต้องเคลียร์เรื่องรีบต้องจัดการนะครับ ฉะนั้นระยะนี้ก็เตรียมความพร้อมล่วงหน้าก่อนนะฮะว่าถ้า มีเหตุให้นัดกันแล้วมีคนมาล่าช้า หรือมีปัญหาอะไรที่ไม่ค่อยชอบมาพากลต้องแก้ยังไงคุณเตรียมความพร้อมเรื่องนี้ด้วยนะครับโอเคนะประการต่อมาครับพื้นดวงนะครับจัดการเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งคือช่วงนี้ ถ้าคุณนะฮะต้องบอกว่า วันนี้ถ้าใครที่แบบมีนัดหมายหรือว่าทำงานอะไรก็ตามนะครับ วันนี้จะอารมณ์เสียเพราะคนนะฮะอาจจะมีใครที่แบบพูดไม่เข้าหู ขัดแข้งขัดขาขัดคอนะฮะหรือกวนประสาทหรือบางทีแบบ พูดไม่เป็นคำพูดนะฮะคุณจะหงุดหงิดเรื่องคนเล็กน้อยนะครับนี่หรือเตรียมความพร้อมว่า ไม่ใช่ไม่ให้ เรียกว่าไม่ใช่ว่าจะต้องให้หงุดหงิดนะฮะคือเรารู้ว่ามันจะมีเหตุแบบนี้เราก็อย่าเพิ่งไปใส่อารมณ์หรือว่าเสียอารมณ์กับใครนะครับโอเคนะการต่อมาครับพื้นดวงในเรื่องของ เงินบ้างนะฮะ ช่วงนี้มุมดาวการเงินคือดาวราหูคนนี้ช่วงนี้โคจร มรมตุ้มอยู่แถวการออกงานการเข้าสังคมการเดินทางการพบปะผู้คนมาหน้าหลายตาหรือเจอของถูกใจทุกๆอย่างเนี่ยมันคือรายจ่ายหมดเลย ฉะนั้นช่วงนี้ถ้าต้องระวังคือรายจ่ายนะครับ รายจ่ายบุบปับฉับพลันรายจ่ายที่คาดไม่ถึง รายจ่ายที่แบบเสียรู้คือไปซื้อของแล้วได้ของที่มีตำหนิหรือของที่ ใช้ไม่ได้นะฮะฉะนั้น เช็คดีๆนะฮะก่อนซื้อหรือเลือกร้านที่ชัวร์ๆหน่อยนะฮะหรือที่เราซื้อแล้วสบายใจนะครับโอเคนะประการต่อมาครับในเรื่องของแต่ถ้าเรื่องเงินมีข้อดีอย่างนะฮะถ้าแบบเดือดร้อน หรือมีปัญหามีอุปสรรคอะไรก็ตามเดี๋ยวจะมีตัวช่วยแล้วก็มีทางแก้ทางออกเสมอนะครับต่อมาเรื่องของ ความรักนะฮะแต่เอาเรื่องเงินก่อนนะฮะช่วงนี้ผมลืมเตือนว่าช่วงนี้ระวังเงินหาย หรือ มีเหตุให้ของบางอย่างส่วนตัวของเรามันเสียมันพังมันแตกมันร้าวมันช็อตมันรั่วมันซึมคือบ้านด้วยนะฮะหรือของใช้ส่วนตัวนะครับฉะนั้นช่วงนี้ เตรียมความพร้อมนิดนึงอาจจะมีรายจ่ายจุกจิกหน่อยนะครับต่อมาเรื่องของ ความรักนะฮะระยะนี้คนที่โสดนี่ดวงเด่น โสดแบบมีโอกาสได้พบเจอใครที่ถูกใจหรือคุยกับใครเขาจะรู้สึกดีแล้วก็สานต่อความสัมพันธ์ได้ หรือแม้แต่คนที่ มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะดาวความรักคนนี้พอพึ่งพาใส่ได้นะฮะดาวคู่ครองคือดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในตำแหน่งที่โดดเด่นก็แปลว่าเขาจะช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนานาให้กับเราได้นะครับ ก็ถือว่าดวงโอเคนะในมุมของแฟนนะฮะแล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจเดี๋ยวก็เขาจะช่วยให้เรา โล่งโปร่งใจขึ้นได้นะครับโอเคนะต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับ มีท้องผูกท้องเสียระวังระบบขับถ่าย และย่อยอาหารมีปัญหานะครับท่านที่วัยสวครับมีเรื่องของระบบทางเดินหายใจระวังเป็นหวัดมีเสมหะ แล้วก็เรื่องกรดไหลย้อนนะครับต่อมาฮะชาวราศี กุมนะฮะกิจกรรมต่างๆของราศีกุมวันนี้เป็นวันที่ดีถ้าใครที่มีเรื่องเดือดร้อนไม่สบายใจทุกข์วิตกกังวล หรือมีอะไรที่ไม่ค่อยชอบมาพากลนะฮะมันก็จะมีตัวช่วยมีทางออกนะครับที่ผมมองว่าชาวราศีกุมนะครับวันนี้อยากทำอะไรให้รีบทำนะฮะ ดวงยังเด่นอยู่ สิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งคือเรื่องของช่วงนี้เบื่อเซ็งๆอารมณ์เรานี่แหละนะฮะวันนี้ถ้าจะดูอะไรที่เกิดปัญหาคืออารมณ์เราจะมีปัญหาส่วนตัวนะครับ มันเบื่อคนบ้าง รำคาญคนบ้าง เซ็งๆภารกิจช่วงนี้หน่อยนะฮะคืออะไรที่ทำให้เราทำแล้วมีความสุขจงทำสิ่งนั้นนะฮะ บางทีมันเบื่อเซ็งเพราะว่าไม่อยากทำในสิ่งที่เราต้องทำก็ได้นะ บางทีไม่อยากไปเลยนะฮะแต่จำเป็นต้องไป วันนี้ไม่อยากเจอใครสักคนเลยแต่ต้องเจอนะฮะคือมันจะทำให้เบื่อเซ็ง ฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรา แบบเลือกได้นะฮะวันนี้พยายามทำอะไรที่เราอยากทำ อยากกินอยากเจออยากทานอยากซื้อนะฮะ จัดไปนะครับพอได้อยู่เขาเรียกว่าทำตามอารมณ์ส่วนตัวบ้างก็จะดีนะฮะ ระยะนี้ข้อดีคือถ้ามีเรื่องเดือดร้อน ไม่สบายใจหรือทุกข์กังวล มันจะมีทางออกไวมากและมีตัวช่วยเสมอนะครับ นี่คือจุดเด่นคือฆ่าไม่ตาย จุดเด่นในความเฮง จุดเด่นคือเราจะรู้วิธีที่จะทำให้ปัญหามันจบลงได้ไวนะครับโอเคนะต่อมาเรื่องของแต่ว่าการเงินนะครับระยะเนี้ยมีดาวถึง4ดวงนะฮะโคจรอยู่ตำแหน่งเงินทอง นั่นแปลว่ารายจ่ายเยอะนะผมมองว่าเดี๋ยวซื้อนู่นซื้อนี่เจอนู่นเจอนี่แต่ว่ายังหมุนเงินทันนะ แต่ต้องเลือกร้านดีๆนะครับเพราะว่าอาจจะมีเหตุปัจจัยให้ เรียกว่าร้านนั้น เรียกว่าส่งของที่ไม่ดีให้กับเราหรือส่งมาล่าช้าหรือซื้อแล้วว่าซื้อแล้วได้ของผิดๆหรือซื้อของที่มันมีตำหนินะครับฉะนั้นตรวจเช็คดีๆแล้วก็เลือกร้านดีครับช่วงนี้มันมีดวงเสียรู้อันนี้ความเสียความรู้สึก ต่อมานะฮะ เรื่องของแต่ว่าเงินถ้าค้าขายขายดีถ้าจำเป็นต้อง ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนก็ได้กำไรนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าส่วนตัวเราจะซื้ออะไรก็ตามให้ตรวจเช็คดีๆนะครับต่อมาเรื่องความรักนะฮะระยะนี้คนที่โสดนี่ดวงดีนะฮะว่าไปถ้าโสดแล้วอยาก คุยกับใครเป็นพิเศษนะฮะก็คุย ถ้าโสดแล้วรู้สึกแบบอยากจะสานต่อความสัมพันธ์กับใครก็โอเคคุยได้การจัดการเรื่องสำคัญสำคัญหรือปัญหาต่างๆนะครับที่มีนะฮะวันนี้ก็จะเคลียร์ปัญหาระหว่างกันได้ถ้าใครที่ มีปัญหากับชีวิตคู่หรือว่าอยากจะคุยเรื่องสำคัญกับคนที่คุณกำลังคบหรือจีบด้วยนะฮะก็ได้นะครับ มันก็มีนะฮะเพราะว่าบางทีคุยกันแล้วหรือคบหากันแล้วก็รอจังหวะที่ คุยเรื่องยากๆคุยเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะคุยเรื่องอนาคตอะไรเงี้ยฮะก็ใช้วันนี้ได้ ข้อต่อมานะครับช่วงนี้แต่คนที่มีแฟนนะครับระยะนี้ ช่วงนี้ดวง มันแปลกๆอย่างนะคือ แฟนเราจะดูยุ่งๆนะฮะอยู่ตลอดเวลาครับเดี๋ยวก็ทำงานนู่นเดี๋ยวก็มีไปที่นี่นะฮะจริงๆเราก็พอเข้าใจนะว่า งานเขางั้นแหละนะครับแต่ว่าเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้ อาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้างนะเราก็ ทำอะไรส่วนตัวของเราไปนะครับช่วงนี้ถ้าเราเห็นว่าอยากเจอแฟนอยากไปเที่ยวแล้วถ้าเขาไม่ว่าง ก็อย่าไปงอแงนะก็ปล่อยเขาไปนะฮะเขามีภารกิจบางทีเขาก็เครียดที่ไม่ได้พักนะฮะฉะนั้นหลักๆเลยช่วงนี้เป็นช่วงที่ทำอะไรส่วนตัวของเราดีที่สุด อยากไปไหนอยากกินอะไรหรือทำอะไรก็ตามนะฮะยึดตัวเราเป็นหลักนะฮะถ้าเขาว่างโอเคไปด้วยกัน ถ้าเขาไม่ว่างโอเคไม่เป็นไร ต่างคนต่างเธอก็ไปหาตังค์นะฮะเดี๋ยวฉันใช้ตังค์เองอะไรก็ว่าไปนะครับโอเคฮะต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ ร้อนในนะครับปวดหัวระวังท้องผูกท้องเสีย ท่านที่วัยสวครับระวังเป็นหวัดจุกเสียดแน่นท้องแล้วก็ระวังภูมิแพ้นะครับ save ร่างกายนะใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้ระวังเขาปวดเขาไม่สบายหรือว่าเขาจะป่วนๆหน่อยนะครับโอเคครับต่อมาชาวราศี มีนนะฮะ มีเรื่องที่ต้องระวังนะฮะคนราศีมีนระยะเนี้ย ดาวพระจันทร์ โคจรนะครับเจอดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวราหูนะฮะจริงๆมันมีดาวพุธแล้วก็ดาวพระเกตด้วย มันเป็น spark ทำให้วันนี้มีกิจกรรมอะไรแปลกๆใหม่ๆ บางทีคุณอาจจะไม่คิดว่าจะได้ไปก็ไป ไม่คิดว่าจะได้ซื้อก็ซื้อนะครับวันนี้มันเป็นอะไรที่พลิกไปพลิกมา ตั้งใจว่าจะไปที่นู่นที่นี่อยู่ๆก็เบรก ไม่ได้ไปไม่ได้ทำ ไปที่อื่นแทนนะฮะแปลว่าวันนี้มันมีความเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ว่าไม่ใช่ ทุกที่นะไม่ใช่โอ้โหวันนี้นัดไว้4ที่เปลี่ยนทุกที่เลยไม่ฮะ มันจะมีบางที่นะครับแปลว่าวันนี้แผนงานหรือแผนการหรือแผนอะไรก็ตามที่เราต้องทำนะฮะวันนี้ก็อาจจะไม่ราบรื่นนะครับหรือว่ามีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยนะครับโอเคนะยืดหยุ่นอารมณ์นะฮะวันนี้ถ้ามันอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจหรือว่ามันไม่เป็นไปตามแผน ก็ยืดหยุ่นอารมณ์นะอารมณ์อร่วยนะครับโอเคนะ แล้วค่อยๆแก้ไปทีเรื่องค่อยๆแก้ไปทีละชั่วโมงชั่วโมงนี้วุ่นวายก็แก้ในชั่วโมงนี้ ชั่วโมงถัดไปสบายใจก็สบายใจตามนะฮะเพราะฉะนั้นเรามองปัจจุบันกับอนาคตเท่านั้นนะครับโอเคต่อมา เรื่องของ แต่มันมีดวงการเงินหมุนทันนะ สมมุติว่าคุณเดือดร้อนเรื่องเงินทองนะฮะหรือว่าจำเป็นต้องใช้เงิน แล้วตอนนี้ยังไม่รู้จะหายังไงให้รู้ว่าคุณพยายามไปก่อนนะ เดี๋ยวมันจะคลิก ในอนาคตข้างหน้าเองนะครับแล้วมันคลิกได้ไว ก็แปลว่าเดี๋ยวก็เจอทางออกของมันเองนะครับแต่วันนี้ถ้ามันยังติดขัดหรือว่าอะไรก็ตามก็ประคองอารมณ์ไปก่อนวันนี้ยังคิดหรือทำอะไรไม่ได้มากนะก็ เรียกว่าอย่าทุกข์นะครับก็ค่อยแก้ไปนะครับโอเคนะแปลว่าเรื่องเงินอาจจะตึงๆหน่อยนะฮะ แต่ข้อดีคือถ้าจำเป็นต้องหมุนหรือจำเป็นต้องหาก็จะมีเงินส่วนนั้นเข้ามาได้นะครับ ต่อมาเรื่องของความรักนะฮะ ช่วงนี้คนที่โสดนี่ดวงดีนะฮะถ้าสมมติว่าเราแบบรู้สึกดีหรือชอบใคร ให้คุยนะฮะให้คุยเลย มีโอกาสจะสานความสัมพันธ์ ต่อเนื่องนะฮะกับคนที่คุณรักแล้วก็ผูกพันได้ นี่ถ้าผมมองนะครับว่าช่วงนี้ สมมุติว่าเรา แบบโสดแล้วอยากคุยอยากนัดเจอนะฮะก็ได้นะครับ แต่อยู่ที่ว่าเขาจะ รับนัดหรือเปล่าด้วยนะแต่ถ้าดูโดยรวมวันนี้ก็เหมาะกับการนัดนะครับหรืออย่างน้อยก็คุยกันก็ได้นะฮะสานต่อความสัมพันธ์ดีเพราะช่วงนี้เรามีเสน่ห์ เวลาคุยทำอะไรก็ตามช่วงนี้ยังพอมีเสน่ห์นะคุยกับเขาเขาก็รู้สึกดีกับเรานะฮะ ต่อมาคนที่มีคู่แฟนนะครับช่วงนี้ ดวงระวังบุคคลที่3มันอาจจะเข้าทางเราหรือว่าเข้าทางแฟนเราก็ได้นะฮะ ไม่ใช่ว่ามีแล้วนะครับเพียงแต่ว่าต้องระวังบางครั้งอาจจะเข้ามาแบบไม่รู้ตัวนะฮะเราทำงานแล้วเขาก็ทำงานไปทำงานมาไปเจอคนที่ทำงานร่วมด้วยอยู่ก็ไป spark ติดกันเฉยนะฮะฉะนั้นต้องระวังบอกแฟนนะฮะช่วงนี้ถ้าใครเข้ามาพยายาม ต้องถอยๆนะฮะหรือว่ามาจากทางงานหรือมาจากทางไหนก็ตามนะครับ ช่วงนี้ต้องเข้มแข็งหนักแน่นนะฮะ โอเคนะ ต้องคอยบอกไว้นะฮะ ดักทางบ้างกันดีนะฮะต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ จุกเสียดแน่นท้องลมกรดแก๊สเยอะนะครับร่างกายไม่ค่อยสบายสบายตัวนั่นยังไวซอครับมีการปวดหลังข้อบ่าไหล่แล้วก็ช่วงนี้ระวังกรดไหลย้อนนะครับ ต่อมาครับบทสรุปชาวราศีมังกรนะครับเสน่ห์มังกร เสื้อผ้าวันนี้เน้นสีเรียบง่ายนะครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ระยะนี้ถ้าใครทำอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถทำได้ดีแก้ปัญหาเรื่องต่างๆนานาได้ด้วยดีถ้ามีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลเดี๋ยวก็มีวิธีเคลียร์ก็แก้ปัญหาได้นี่ผมดูโดยรวมวันนี้เป็นวันที่ดีนะ เขาวันที่ดีไม่ใช่ว่าเป็นวันที่ราบรื่นทุกอย่าง perfect นะครับ มันเป็นวันที่ใช้ชีวิตตามปกติถ้ามีปัญหาจะแก้ได้ไวถ้ามีเรื่องเดือดร้อนมีทางแก้ทางออกไว แล้วก็ตัวเราทำอะไรก็ตามก็มีแนวโน้มที่จะสำเร็จในภารกิจที่ทำแปลว่าวันนี้ทำงานเดินหน้าได้อุปสรรคต่างๆเข้ามาตามปกติแต่เราก็จะเคลียร์นะครับในเรื่องต่างๆนานาได้วันนี้ต้องระวังคน ใกล้ชิดใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายวันนี้ระวังของหาย ถ้าต้องระวังอะไรบ้างนะฮะของหายคนป่วยไข้ไม่สบายคนใกล้ตัวนะ แล้วก็ ระยะนี้มีดวงระวังรถเสียนะฮะหรือว่ามีการเข้าใจการนัดหมายหรือเวลาไม่ตรงกันนะฮะ ถ้าคุณมีการนัดหมายครั้งใหญ่โอ้โหนัดแบบนัดเลี้ยงใหญ่ก็คุยนะฮะหรือหา ทางที่จะ บอกทุกๆคนนะฮะว่าเจอกันวันพรุ่งนี้ เวลานั่นที่นี่แล้วก็สถานที่นั่นเนี่ยอะไรคือต้องย้ำนะฮะโอเคนะครับต่อมาครับชาวราศี กุมนะฮะ เสน่ห์กุมเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นทูโทน2สีครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้า วันนี้ใบหน้าสว่างสดใสแต่งหน้าแนวอ่อนกว่าวัย กิจกรรมต่างๆวันนี้ก็เป็นวันที่เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญ ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจนะฮะหรือว่ามีเรื่องทุกข์อะไรก็ตามมันจะมีตัวช่วย และมีทางออกเสมอนะครับก็ให้สบายใจจุดนี้ได้ มันมีดีอย่างนะในช่วงนี้คนราศีกุมคือ มีคนเรียกว่าช่วยเหลือนะครับสมมติคุณมีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลนะฮะหรือว่าไม่สบายใจสิ่งใดๆก็ตามมีทางออกในเวลาต่อมาเสมอนะครับให้สบายใจจุดนี้ได้นะครับ รายการต่อมานะฮะเอานี้ก็เป็นเรื่องของท่านที่ต้องเดินทางไปไหนนะครับวันนี้เผื่อเวลาด้วยนะครับมันจะมีเหตุปัจจัย ให้ มีคนไม่ตรงเวลาหรือตัวเองไม่ตรงเวลานะครับฉะนั้นระวังการนัดหมายเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็การใช้เงิน ช่วงนี้เจอของจุกจิกนะฮะเรียกว่าใช้เงินเกี่ยวข้องกับการซื้อของจุกจิกเยอะนะ เดี๋ยวเจอไอ้นี่ถูกใจซื้อนี่ให้คนนั้นดีกว่า แล้วก็กินดีกว่าช่วงนี้หมุนเงินโอ้โหเป็นช่วงนี้หมุนเงินเยอะนะครับฉะนั้น save เรื่องเงินบ้างนะครับอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อกับเบรกไว้ก่อนนะครับโดนมันเก็บเงินไม่อยู่ต้องระวังนะ เก็บเงินไม่อยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีเงินเก็บนะฮะแปลว่า อยากจะเก็บแบบโอ้โหสักเยอะๆหน่อยนะฮะแต่พอได้ครึ่งหนึ่งก็มีเหตุให้ต้องใช้ไปซะเยอะแล้วก็ต้องพยายามเก็บใกล้จะถึงหมดปุ๊บ ใกล้จะเต็มปุ๊บก็มีเหตุให้ต้องใช้นะครับลงมาอีกนะครับคือมันโอ้โหเหมือนคนเมาเลยนะฮะการเก็บเงินคือมันเหนื่อยนะฮะแต่สุดท้ายมันก็ได้ตังค์นะโอเคครับต่อมาครับชาวราศี มีนะฮะเสน่ห์มีนเสื้อผ้า วันนี้เน้นสีเข้มๆโงเ่เฮงเด่นไว้หน้าครับวันนี้เข้มๆกันนะฮะคนที่แต่งหน้าแบบแนวเข้มๆแล้วก็กิจกรรมต่างๆวันนี้เป็นวันที่ดี สมมติคุณมีเรื่องเดือดร้อน ไม่สบายใจทุกข์วิตกหรือว่ามีความอะไรที่แบบเครียดๆนะฮะเดี๋ยวจะมีตัวช่วยและมีทางออกเสมอนะครับนี่คือจุดเด่นคนราศีมีนคือเรียกว่าฆ่าไม่ตาย แต่ว่าวุ่นวายนะฮะช่วงนี้วุ่นวายมากเลย ดาวพุธดาวราหูมันเป็นดาวศัตรูหรือว่าดาวคู่ศัตรู เหมือนกับว่ามีคนสองคนฮะทะเลาะกันเป็นศัตรูกัน แล้วดันมาทับเราก็แปลว่า คนหนึ่งไม่ถูกกันเนี่ยมาอยู่ ซ้ายขวา แล้วก็ด่าผ่านเราไปผ่านหูเรามา ช่วงนี้มีเรื่องวุ่นวายวุ่นวือแล้วก็มีเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาเยอะหน่อยนะครับฉะนั้นก็ระมัดระวังหน่อยนะครับในเรื่องของคนแล้วก็การปฏิสัมพันธ์กับคนช่วงนี้ระวังอย่าอารมณ์เสียใส่ใครนะฮะเพราะว่าอยู่ทะเลาะกับใครจะบานปลายได้ต้อง safe นะครับโอเคนะฮะประมาณนี้ ต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายเตือนนี่นะฮะช่วงนี้ระวังโรคประจำตัวนะครับโอเคฮะ จบครับขอบคุณที่ตามนะครับท่านที่ฟังคลิปช่วงคืนก็ขอให้นอนหลับสบายหลับฝันดีนะฮะส่วนที่ฟังวันรุ่งขึ้นนะฮะคิดสิ่งใดให้สำเร็จครับเดินทางปลอดภัยนะครับมีความสุขมากครับเป็นกำลังใจนะครับลุยสู้กันต่อครับสวัสดีครับ